สวัสดีครับเรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนเพื่อนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ผมนายมูฮัมหมัดอัดนาน รหัสนักศึกษา118นะครับวันนี้ จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องของเล่นสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ ของเล่นที่จะมานำเสนอครับชื่อว่า SPELLING GAME นะครับ เกมนี้ทำจากวัสดุคือไม้ครับไม้แล้วก็สีน้ำและกระดาษแข็งครับ เกมนี้เหมาะสำหรับเด็กปฐมวัยอายุมากกว่า3ปีครับอายุ3ปีขึ้นไปนะครับเราจะมาเล่นกันอย่างไรบ้างครับเรามาดูวิธีการเล่นนะครับโอเคครับเรามาดูวิธีการเล่นครับที่จะเล่นได้ครับก็คือเรามาตั้ง กระดาษครับแล้วก็ให้นักศึกษาดูรูปภาพแล้วก็ให้เด็กๆดูรูปภาพครับดูรูปภาพแล้วก็ตามนี้ครับมีคำศัพท์แล้วก็เอาเด็กๆยกเลยครับยกspelling แล้วก็มาทำต่อเลยครับต่อกับ words นั้นได้ เรามาดูเล่นกันนะครับ
A rain. Where is R? This one not? No. Where is the R, guys? What is it? N A I. Rain, rain.
Rain. Okay, can you sing a song?
Yeah.
Rain, rain.
Go away, come again another day. Little baby wants to play. Rain, rain, go away.
Can you sing a song again, please?
Yes.
Okay, 1, 2, 3.
Rain, rain, go away, come again another day. Little baby wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Little baby wants to play. Rain, rain, go.
ครับจากเกมนี้ที่เรามาดูแล้วจากเกมนี้ เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้อะไรบ้างครับเรียนรู้ได้มากมายครับเรียนรู้จินตนาการต่างๆและความคิดครับแล้วก็ทีนี้นักเรียนสามารถเรียนรู้ภาษาได้ครับ เรียนรู้ภาษาและคำศัพท์ต่างๆครับดูรูปภาพแล้วก็มาสามารถรู้ได้ว่าอันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับนักเรียนก็สามารถรู้ได้ก็คือสามารถเรียนรู้ภาษาได้นะครับแล้วก็คำศัพท์ต่างๆแล้วก็รู้จัก สิ่งของต่างๆที่เรามีรอบๆตัวรอบๆของเรานะครับนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ